น้องอินเตอร์นักแสดงฝีมือดีเก่งมากทำงานตั้งแต่เด็กเพื่อให้ครอบครัวอยู่อย่างสบาย ถ้าเอ่ยชื่อของนักแสดงเด็กที่มากฝีมือแล้ว ต้องมีชื่อของสาวน้อยคนนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับน้องอินเตอร์รุ่งรดา นักแสดงเด็กที่แสดงละครตั้งแต่อายุ 3-4 ขวบ บอกเลยว่าฝีมือของน้องอินเตอร์นั้นไม่ธรรมดา ขนาดผู้ใหญ่บางคนยังต้องอายเลยล่ะค่ะ ซึ่งน้องอินเตอร์นั้นโด่งดังเป็นพลุแตกในละครเรื่องเมีย 2018 ทางช่องวัน บอกเลยว่าน้ำตาสั่งได้สุดๆ ไม่ว่าจะซีนอารมณ์ดราม่าหนักแค่ไหน น้องอินเตอร์ก็เอาอยู่ แสดงได้ดีจนแฟนละครให้ใจไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นน้องอินเตอร์ได้ร่วมงานกับคนในวงการบันเทิงมากมาย และด้วยความที่เป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงน่ารัก มีสัมมาคารวะ ทำให้มีแต่คนตกหลุมรักและเอ็นดูน้องอินเตอร์ นอกจากนี้น้องอินเตอร์ยังเป็นลูกที่กตัญญูมากๆอีกด้วย ยอมทำงานหนักเพื่ออยากให้ครอบครัวได้อยู่ด้วยกันอย่างสบายและมีความสุข ซึ่งปัจจุบันน้องอินเตอร์ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายสุดหล่ออย่างน้องอาร์ตี้ นอกจากนี้น้องอินเตอร์ยังทำงานจนสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ซื้อรถคันหรูได้อีกด้วย คนเป็นพ่อเป็นแม่คงภูมิใจเป็นอย่างมากแน่ๆเลยค่ะ มีลูกสาวที่ทั้งสวยและน่ารัก แถมยังขยันทำงานตั้งแต่เด็กๆอีกด้วย ซึ่งล่าสุดน้องอินเตอร์ยังถอยรถสุดน่ารักสีชมพู เพื่อเป็นของขวัญให้กับครอบครัวอีกด้วย บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ดูเหมือนว่าสองพี่น้อง จะเห่อเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ โพสต์ภาพคู่กับรถคันใหม่รัวๆเลยทีเดียว นั่นเองล่ะค่ะ